สองเตียงติดกันนอนประมาณ3-4 คนอ่ะ แล้วห้องส่วนมากมันอยู่
ยัง
มันจะมีสี่เตียง
พี่กิ๊กตัวน้อยกว่าพี่นุ้ยมันเก็บเกินราคา
จะเป็นว่าตัวน้อยแล้วก็โดนหมดกันหมดอะ
เดี๋ยวมาจากไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวอยู่ห้องเดียวกันรู้จักเข้าได้หมด
เทวดาผู้ร้อยฝ่ายมันมันช่วย มันช่วย
ต้องช่วยก็ได้จ่ายคนไปเจอก็ไม่ได้จ่าย ต้องจ่ายมันกับมันช่วยในการหรอก
ปีก็จ่าย จ่าย ปลาแดงอยู่ปลาไม่เป็นแผงคือมัน คือแล้วปลาว่าเอาของคนฮือ
ช่วยกันไปเถอะ
เขาเข้าใจว่ามันเป็นลูกที่ช่วย เทศบาลมาซื้อพวงในการแล้วก็ มอง เอาเข้าใจว่าเป็นลูกที่ช่วย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่กิ๊บกับพี่กวางอ่ะ
ไหน แย่งมาของไปให้ อันนี้หลานกูแดงอันนั้นหลานกูหวานมันมาจากไหน
โอ้ย ใครอ่ะโอ้ใครอ่ะ
ไปไหนมันก็ไปตัวนะไปตัว เดี๋ยวก็นอนบ้านท่านก่อน
ปีสองเขาก็ให้มันอยู่บ้านไงว่า ใกล้บ้าน แต่ก็
อันนี้ลุงเก่งนี่เหรอลุงเก่งอยู่นี่เหรอ อ่ะเนาะเห็นเหรอ เออลุงเก่งอยู่ในนี่เหรอ พี่กิ๊บอยู่นี่เหรอพี่กิ๊บอ่ะ อ้าวพี่กวางอยู่นี่เหรอ แน่ พี่กิ๊บพี่กวางอยู่นี่เหรอ หาลุงเก่งหาลุงเก่ง ลุงเก่งอยู่นี่เหรอ ลุงเก่งกำลังงม อันนี้อยู่ หาไปแอดก่อนหาแม่แอดก่อน นี่แม่แอดอยู่นี่มาดูนี่
ไอ้กี่รอบแต่ใจเนี่ย
นี่ นี่เหรอ
ยิ้มมาลูกยิ้มเหรอ
นี่ใครนี่ใคร ยาย
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ใครนี่ใคร เออพี่ปีน นะ อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
เหลือด้านนอกนี่มาได้รถโอ้โหไปให้ดีกับโจร
ไหน ไหน
พี่มินกับยาย
ให้
โอ้ห้ามมัมยูมัมยูมัมยู
ห้ามจับ
หมูจนแมว
พี่มิน
ไอ้ดูเฉยๆดูเฉ
พี่มิน
ยๆเออเอาพี่ปินไปขยับไปเดี๋ยวป้าเล็กจะถ่ายให้ ถ้าขยับออกไปมันใกล้เกินไปมันมองไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวให้พี่ปูนบอกนะว่าใครอ่ะพี่ปูนนี่ใคร
น้องปีน
พี่ปิน
ฮะ
ปีน
เอาพี่ปินอันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้ใคร อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย
ใครนี่ใคร ใคร
ฮะ ยายอันนี้รอนี่รอนี่รอ แม่แอดอ่ะแม่แอดอ่ะพาน
ผ่าน
อันนี้ใครวะอันนี้พี่ปูนปูน
ใคร
มาดูกิฟมาดูกิฟมาดูกิฟ
อ๋อจะมาเป็นกรรมการ
อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
พี่มินเหรอ
ฮะ
พี่มิน
ลุงเก่ง ลุงเก่งลุงเก่งอันนี้ใครอันนี้ใคร เออพี่กิฟกับใครพี่กิฟกับใคร เอากิฟกับควง อ่ะอันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
น้อยเหรอ น้องนั่นน่ะ
ใครเอ่ยป้าอะไรป้าอะไร ป้าเล็ก
น้อย
อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร พี่มิ้น พี่มิ้นกับยาย
อันนี้ปลายปี
นี่มันปลายธันวา
ที่จริงอ่ะเพื่อนต้องจบแล้ว
โอ้ ไอ้มาแล้ว
ถ้าตามเกณฑ์จริงๆนะถ้าไปย้ายโรงเรียนอ่ะ
โอ้ลืม